สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาเบิงพี่น้องแม่เอาผ้า พามาเบิง <coughs> นี่ แม่เป็ดลูกออกมาแล้วพี่น้อง ลูกมันมีตัวออกก้อนแม่นบ่พี่น้อง ตัวออกก้อนนี่แข็งแรงแล้วพี่น้อง ก็คือตัวนี้พี่น้องนี่ ซึ่งมันมีแม่ตัวนี้มาล่อเอาลูก มาเอิ้นเอาลูกเขา นี่พี่น้อง เอิ้นเอาลูกเขาไป นี่ นี่คือปัญหาพี่น้องปัญหา ปัญหาของเป็ดที่ไข่ ไข่ข้างนอกนะพี่น้องไข่ ไข่แบบอ่าแบบเปิดแบบนี้เนาะ นี่อันนี้อันนั้น อันนั้นคือตรงที่อนุบาลพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างนอกพี่น้องนี่มันอยู่ข้างนอก เฮ็ดไอ้สังกะสีกันฝนให้ ตรงนี้มันอยู่ข้างนอกพี่น้องมันอยู่ข้างนอก นี่เราปล่อย ให้เขาหา หาที่ไข่เองนะพี่น้องนี่อันนี้เป็นที่ประจำของ แม่สีขาวนี่พี่น้อง แล้วตอนนี้ก็คือ เป็ดตัวนั่นนะพี่น้องเป็ด เนี่ย เป็ดเทศตัวนี้ มามาล่อเอาลูกเขาไปพี่น้องนี่เห็นปะ พาไปเล่นน้ำนี่ นี่ นี่ในคลองพี่น้องในคลองหลังบ้านนี่ น้ำนี่เป็นน้ำฝนพี่น้องเนี่ย ได้จากฝนตก นี่ ได้จากฝนตกพี่น้อง เขาก็มาลงเล่นนี่ มาลงเล่น นี่ นี่ อยู่ข้างแม่นี่ แต่ถ้าเขาดูแลลูกเป็ดเขาบ่ปล่อยถิ่มหมายถึงถ้าเขาหัน เขาบ่ย่างหนีเราก็ เขาเอิ้นลูกไปนำตลอดทุกที่ที่ไปนะมันก็บ่เป็นปัญหาพี่น้องแต่ว่าคัน หลอกล่อเอาลูกเขาออกมาแล้วก็ แล้วก็ไปแล้วก็ไปจังสินะแล้วก็ไปไสก็ก็บ่เบิ่งสินะ นั่นก็เป็นปัญหาพี่น้องแต่ว่าถ้าเขาดูแลลูกดีก็ บ่มีปัญหาพี่น้อง เขาก็สิปกป้องลูกได้จังสินะ ตัวเดียวนี่ปกป้องได้อยู่สมมติถ้ามีกามาพี่น้อง ถ้ามีกามาเนาะ นี่ ก็ต้องกะ เนี่ย ก็เป็นกังวลเฉพาะกาเท่านั้นแหละพี่น้องนี่ไปแล้วพี่น้องนี่ อืม เป็นกังวลเฉพาะกาเท่านั้นแหละเพราะว่ากามัน ชอบมานี่ เนี่ยมันชอบมาอยู่ตรงเจาะจับอยู่ตรงกอไผ่นี่แหละ เนี่ย นี่ถ้าลงน้ำแล้วเอายากพี่น้องถ้าลงน้ำแล้วจับยาก มันก็จะไปน้ำน้ำนั่นแหละ นี่ อันนี้ก็บ่ทันได้แข็งแรงพี่น้องเขาก็ยัง โตมูนี่ก็บ่ทันได้แข็งแรงเพิ่งออกเนาะมันก็ยังเปียกๆอยู่ก็มี อืม ยังเปียกๆอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มีแดด มีแดดกับบ่น่าอ่ากังวลพี่น้องมันก็จะแข็งแรงไว อืม เดี๋ยวแม่จะเอาเปลือกออกก่อนเพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวล่อมดพี่น้องนะ มันเป็นตัวล่อมดนะต้องพยายามเอา เก็บเปลือกออก เก็บเปลือกออกก่อน มดเขาจะได้กินเอ่อ กินไอ้ข้าวพวกไอ้เมือกไหมเมือกที่มันอยู่ใน อยู่ในไข่นะ ถ้าบ่มีเมือกก็บ่มีปัญหาแต่ว่าคัน คันมีเมือกหมดกันมันก็ได้กินมันก็จะ มันก็จะมานี่จังซี่ นี่มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว นี่มันมาแล้ว นี่มดแดง มื้อเช้าแม่แอลเบิ่งบ่มีเด้ เนี่ยแสดงว่ามันได้กินแล้วมันลงมา มันลงมามันลงมาเดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิ ค่อยคืบไปคืบคลานไปหั่นเฮาก็สิเก็บเปลือกไข่ออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่เอาก็มาอัปเดตนะพี่น้องขอบคุณที่กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เป็น กำลังใจให้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ